สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่หน้าโรงแรมเกษมสุขครับฝั่งตรงข้ามมีร้านกระเพราหมูกรอบ ยี่สิบ บาท อยู่ที่บ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวข้ามถนนกันครับ ทางนู้นไปหอนาฬิกาบ้านโป่งครับ โอ้เห็นแล้วน่ากินครับกระเพราหมูกรอบ ยี่สิบ บาท โอ้มีหลายอย่างครับ มีหมูกรอบเป็นถุงก็ด้วยคะน้าหมูกรอบ
ไข่เจียวเหรอ ไม่จ้า
เอา
ใส่กล่องเหรอใส่จาน
เอากระเพราหมูกรอบราดข้าว
อ๋อข้าวจานหนึ่งใส่
กระเพราหมูกรอบราดข้าวครับ
ใส่กล่องเหรอคะ
ทานนี่
ข้าวสองจาน
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบค่ะ
ถ้าสั่งสองอย่างนี้เท่าไหร่
สองอย่างยี่ห้าค่ะ
สองอย่างยี่สิบห้าเอา เอานี่ด้วยฮะ
กับเนี่ยเหรอคะ
อ่าครับสองอย่าง
ได้
มาแล้วครับสองอย่างยี่สิบห้าอย่างเดียวยี่สิบครับก็กำลังชม Channel feelthai ใน YouTube นะครับ จริงๆตรงทางไปติดกับวงเวียนหอนาฬิกาบ้านโป่งนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีร้านผัดกะเพราร้านอะไรราคาประหยัดเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมมาเจอแถวๆนี้ก็เดี๋ยวลองทานดูก่อนก็กะเพราหมูกรอบกับหมูกรอบผัดพริกขิงครับ ชิมโอ้ข้าวนี่ให้มาเต็มเลยก็ได้ครับ หมูกรอบเต็มๆเลย ราคาแบบนี้หาที่อื่นไม่ได้ครับ นอกจากบ้านโป่งครับ อาหารราคาประหยัดมาก อืมใช้ได้ครับ อร่อย ไม่ลองที่แบบผัดพริกขิง อืมอร่อยร้านก็อยู่ด้านโน้นนะฮะน่าอิจฉาคนบ้านโป่งจริงครับ มีอาหารราคาประหยัดหลายอย่างนะครับให้ทานใบกะเพราอาจจะน้อยไปนิดครับ แต่ราคา ยี่สิบ บาทนี่ ทุกคนให้อภัยเสมอครับ ข้าวไม่ใช่เกรดดีที่สุดนะครับ แต่ก็คุณภาพใช้ได้นะ ดีกว่าหลายร้านที่เคยกินที่เป็นร้านดังด้วยซ้ำไป มีพริกน้ำปลาถ้วยใหญ่เลย ลองชิมหน่อย มีหอมด้วยครับ ดูได้ ก็อร่อยดีครับ ด้านนู้นก็ธนาคารทหารไทยธนาคารกสิกรไทย เลยไปก็เป็นโรงพยาบาลบ้านโป่งครับผม เหลือเชื่อครับ กระเพราหมูกรอบ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ที่บ้านโป่งครับ พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ